อันนี้คือต่อจากด่านไอ้นั่นใช่ไหมด็อกเตอร์
อืม
จำไม่ได้แล้วด้วย
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
โอเคเปลี่ยนตัวกัน
You know me. I'll take whatever they throw at us and ask for more.
ด่านสุดท้ายที่เรา เล่นคือด่านไหนนะจำไม่ได้แล้ว
ไอ้ด็อกเตอร์ที่ยิงไอ้ระเบิดเขียวๆอ่ะ
อ๋อขึ้นรถนะนะ
เออที่ขนของขึ้นรถในบ้านนะหาของในบ้านอะ
อืม
เฮ้ยชี้มีนั่นด้วยวะเฮ้ยทำไมทุกคนมีแบบของ เท่ๆวะ
ของอะไรเท่ๆอ๋อก็ไปซื้อดิ
ก็ซื้อจาก คริสต์มาสไง
อืม
เออ
สะพายพลอยไม่พอ เศร้า
นี่ไงได้เสื้อจากคริสต์มาสมาแสดงว่าพี่ชิปไปถึงอันที่สองแล้วนะที่ได้เขามาเนี่ย
อืม
อันแรก
อันที่สองเขาอ่ะ
จริงเหรอ
เอออันแรกของมุกเป็นเสื้อ
อืมแรนดอมเปล่า
มั้งนะ คืออะไรวะ
ฮะเรามาอยู่ไหนเนี่ย
โบส
นี่ไงไอ้โรคจิตอยู่นี่
อ๋อกลับมาที่โบสถ์
เฮ้ยด่านสุดท้ายเราโบสใช่ไหมที่ที่ฆ่าไอ้นั่นอ่ะบอสสองตัวตรงบันไดอ่ะ
เออเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเราไปไป
ใช่ไหม
ไปกันต่อแล้วไง นี่มันกลับมาที่เดิม
ถูกแล้วนี่ถูกแล้วนะ ถูกแล้ว เราต้องออกมาตรงนี้ ไปโรงเรียนเราตอนรอบนี้เราต้องไปโรงเรียน
โรงเรียนของหนู
อืม โรงเรียนเราของเราหน้าอยู่อ่ะ
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้แล้ว
We have an opportunity here,
ใน
โอเคเพื่ออะไรที่ อูซี่
but I need your help. T five works, but the delivery method was flawed. We need to deliver it in concentrated doses with greater accuracy.
ใช้ เอ็ม สี่แล้ว กัน
How close are we talking?
Close, but being armed with the T five compound and a new delivery system will mitigate the risk substantially.
เคเอ เคแต่งเต็มด้วย
So no need for the dramatics.
Well, if this T five works.
You have nothing to worry about. You should easily be able to resolve any situation you encounter when you're armed with the toxin. We're about to change the face of this war. You will go down in the annals of history as pioneers in the fight to reclaim our world. One more thing. The experiment at the manor depleted my chemical reserves, but you should find everything you need at the old C D R Center. I will instruct you on the minutiae when you are there.
โอเคให้ไปที่ ซี ดี อาร์
Now, if you excuse me, I have work to do.
มีอะไรที่ ซี ดี อาร์ เฮ้ย เอ็ม พี ห้า
Could come in handy.
Compensator Recoil โอเคเอ่ออันนี้ระเบิดระเบิดมีหนึ่งทับห้าเลยวะยังเถื่อน
หนึ่งทับห้าเลยเหรอ
เฮ้อพี่มีระเบิดลูกเกี้ยงห้าลูกอะในตัว
เรามีสามลูกอ่ะ
ยังเถื่อน
โคตรเถื่อน
อะไรมุกเป็นมนุษย์ถูกคิดเอง
Not going to tell you this will be easy, because it won't. We haven't been to the C D R since the collapse. But recently, the K S C has started salvaging in that area. I'm sure they'll be accommodating. For a price.
โอเคไปที่ ซี ดี อาร์ คืออะไรไม่รู้ ซี ดี อาร์
เสียงตัวอ้วกวะ
Gonna need some new boots. Wearing these beauties right through.
นี่ด่านที่พี่โดนกินตอนนั้นนี่หว่า
เราผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไม่ได้เล่น
ผ่านไปแล้วมันกลับมาที่เดิมไง
รียูสรียูส
อ๋อ
มันเปลี่ยน ทาง
Trouble ahead. I can sense it.
กลับมาที่โบสถ์ไง
อุ้ยตกใจ
Wanna actually shoot the bad guys?
อ่าเอ้ย ตกใจตัวพี่ชิ
I think I found the way through.
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะตัวอะไรนั่นน่ะมาครับมีระเบิด
คาวบอยปะคาวบอยปะ
Pressure!
คัชเชอร์
ถอยตัวตัวตัวจับ
เทคดีดเอาไปแดกกลัวระเบิดมาเพื่อมึงเลยเนี่ยห้าลูกไอตัวพิเศษ
Need to reload.
นี่ทูรีโหลดโอ้นกบึมนกบึมครับ
อุ้ยโทษที
Well, if we don't make it,
โอ้ยมุก
we're in the right place.
ปืนพกนี่ไม่แรงเลยเว้ย
ใส่เอวลอยเหมือนกันเลย
อืม
อันนี้ประตูแดงนะระวัง
อ๋อต้องไป
ต้องเปิดอ่ะยังไงก็ต้องเปิด
อืม
ปืนไม่แรงเลยเศร้า
ปิดอันนี้ก่อนเลยไป
พร้อมยัง
โอเคศูนย์ทับหนึ่งคืออะไรหาคีย์การ์ดเหรอ
ไม่ทราบ
อุ้ยซอมบี้ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
ไฟมา
ไฟมันร้อนเฮ้ยประตูพังไฟมันร้อนแรง
Keypad to get through.
โอเค keypad เจอแล้ว
Found some bullets.
Found some bullet.
อาร์ พี เค เฮ้ยเฮ้ยไฟลุกไฟลุกอย่ามายุ่งกู
เฮ้ย
โอ้ยไฟไฟเชี่ยเอ้ยโอ้ยโดนไฟเผา
วิ่งพุ่งเข้ามาเลยอ่ะ
เออมันร้อนไงมันร้อน ออกไปอย่ามายุ่งกู
Reloading.
อุ้ย
โอ้โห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 ร้อนร้อนร้อน
ต้องมาดับไฟตรงนี้นะ
อ๋อต้องไปดับไฟเหรอ
แมกนัมใช้แมกนัมจ้า เรต้า เฮ้ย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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยตัวจับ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  โอ้ยโดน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 
ไหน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 
Going in.
โอ้โหเพลิงมรณะเหี้ยอ๋อ
ฮะเราต้องเข้าไปในนั้นเหรอเพลิงมรณะ
ไม่ดิข้างๆสิข้างๆดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลุกไฟลุก อ๋อโอเคชี้นึกว่าเข้าไปในช่องไฟนี้
Need to take care of this.
คนเติมเลือดไหม
นี่มันเมนเผาศพปะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย
Taking this.
I love this place. But sometimes I think it's just been one struggle after another.
Okay.
Maybe if I'd gone to New York or Chicago, it would have been easier to be accepted.
มาใส่ให้หมด มีอะไรอีกไหมของแต่ง
Rover two.
ไม่เอ้ยเจอไฟเมื่อกี้นี้เลือดเกือบหมด
Here, take this.
Cowboy closing on your position
Hey,
มันรู้ได้ไงวะ
Ammo or what?
See anyone's name on it.
Now this is more like it.
มีนะมีมีตัวจับตัวจับตัวจับข้างหลังข้างหลัง
ไหน
Let's do this.
ไฟเดอะโฮไอ้ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูละ
ตาย
เดี๋ยว มีเสียง
ต้องออกมาทางนี้เลย
There.
ข้างล่างข้างล่างกำลังขึ้นมา
ไหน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 ระเบิดมันกิน ไหนมุก มุกอยู่ไหนวะ
ข้างนอกนี่ข้างหลังเนี่ย
Cover me. Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วสไปเดอร์แมนปะเนี่ย
Intel.
ต้องหาห้องแล้วอ่ะ
Ammo here. Any heavy hitter fans? Personally, the
เหมือนได้ยินสไปเดอร์แมนเลย เออใช่
เปิดประตู เปิดประตู
Done for now.
Oh, so I'm to blame?
This way.
This way เปิดประตู โอเค แสง สดใส
Think they would have cleaned up
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
coming.
โอ้โห ซากอะไรวะเนี่ย เละเทะ
Excuse me!
Ah, that feels good.
Let's go, Dottie.
เฮ้ย ตัวใหญ่ไกล
Gotta fix this up. Gotta reload.
ๆ เอ็ม พี ห้า ยิงไม่ถึงเว้ย
ลงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคุ้มข้างซอมบี้คุ้มข้าง
ตรงนี้มีห้องห้องทูทูคิดนะ
Promised me some supplies if she could find them.
ไหนจะบุกไปเปิดให้
โน่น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 
ข้าต้องการเลือด
เฮ้ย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 อะไรวะนะ
เปิดแล้ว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 
โอเคโอเค
Going in.
เจอแล้วเลือด
มีระเบิดไหม
กล่องนี้มีอะไรให้เอ้าเปิดไม่ได้เหรอ อ๋อ
สตันกัน
ร้อยนัดร้อยนัดกับยูซี่
สไปเดอร์แมน
อืม
ขวาน นี่อะไร
ตรงนี้มีไอ้นี่นะ ป้องกันตัวจับนะ
Like someone dropped some intel.
บุกซื้อไปแล้วบุกซื้อไปแล้ว
H R.
โอเค
พรมาในอีกหนึ่งนาทีเหรอ
ก็มาดิครับ
โอ้ปิดดีปิดดีไอ้ห่าเปิดไปเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่ไง
I've got this.
เฮ้ย กระสุนหมดเปรตเอ้ย ตายซะมึง
คอบอยข้างหน้านะไอตัวจับ
โอเค
Let's do this.
ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะปาระเบิดไปแล้ว เอ้ย ไม่ตาย เอ้า มันบั๊กปะเนี่ย
ขึ้นที่สูงสิ
ระเบิด ระเบิดกูหมดแล้วเซ็งบ้าเลยระเบิดห้าลูกหมดแล้ว
First aid cabinet over there.
อย่าบอกนะ โอ้โห มีกล่องพยาบาลอยู่ตรง นี้
First aid cabinet here.
<laughs>
อุตส่าห์ไปเปิดห้องทูคิดมา
รอสู้ตรงนี้ไหม อีกสามสิบวิ
โอเคไปรออยู่บนหลังคาดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
โอเค เราจะดูชิว่าจะไหวหรือเปล่า
Get back here.
ทุกคนว่าชิจะรอดไหม
ไม่รอด
<laughs> มันขำแล้วเนี่ย มันขำแล้วเนี่ย สิบวิ โอเค พร้อม
เป็นตัวล่ออยู่ข้างล่างด้วย ไม่ยอมขึ้นมาด้วย อุ้ยเชี่ย
Reloading!
ที่ไม่ดูดเลือดสบายอยู่แล้ว
Going in.
ระเบิดหมดแล้ววะ
แค่นี้เหรอ
กูว่ามันยังไม่จบแค่นี้หรอก
เกมบั๊กวะเนี่ย โอ้ไปเหอะ เสียเวลา อะไรของแม่งวะ
ซอมบี้มันหาเราไม่เจอไง ฝูงวิ่งมาไม่ทัน
โอ้ย
สองตัวเลยสองตัว
มันกำลังเดินทางมา มันกำลังเดินทางมา มันกำลังเดินทาง เอ้าตายเลยเหรอ
อืม
โดนอะไรระเบิดเหรอ
ระเบิด มันมีสามลูกอะ
แจ๋วแจ๋วเราหมดแล้ว
เหลือสองลูกละ
เนี่ย ซี ดี อาร์
We're done there.
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โห ตัวแดงกันหมดเลย
นี่ไง
มนุษย์ มนุษย์แดง มนุษย์หน้าแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เห็นก่อน เห็นก่อน ไม่ทันได้วิ่งมาใส่หรอก
I know.
Checking the car. You're on your own out there.
เฮ้ย toolkit แจก toolkit อ๋อ เอาไอ้การ์ดนี่มา การ์ดสายซับมา
เฮ้ย ไอ้ตัวจับ
Shooting in the head! Reloading!
I'll kill you if you do that again.
โทษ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 ยิงโดน
อะไรไม่ไหม้วะ
ยิงโดนชี้บ่นใหญ่เลย
แล้วเราไปทางไหนอะ
เนี่ยขึ้นมันขึ้นบันได
มันมีทางขึ้นอยู่
เที่ยคอมหมูไหม้ไปไหนไอ้สัตว์
ควันขึ้นเหรอ
กลิ่นอะไรไม่รู้ไม่ไหม้
Well,
เอาแล้ว เอาแล้ว
อุ้ยตกใจ
โอ้บึม โทษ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  ไม่เห็นนะมองไม่เห็น อย่ามายุ่งกู
อุ้ย อุ้ยโทษชี้
ตัวจับตัวจับ
ไม่เป็นไร
ตัวจับ
โอ้ยตัวจ่ายตัวจ่าย
นี่กูโดนอะไรวะเนี่ย โดนใหญ่ โดนใหญ่สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมวนี่หว่า
กำลังยิงสไปเดอร์แมนอยู่
จอกูขาวเลยตอนนี้
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
Need a moment to fix this.
โอเครอดละรอดตายละ
รู้ละ มีคนมีคนยิงรถไอ้นี่กันไง
ไม่รู้คันไหนแม่งเต็มไปหมด
เออ
หลัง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 
โอเค
ไอ้เหี้ยกูยิงอีกแล้วไอ้สัส
<laughs> ลูกพี่บอกมันง่ายไป
เออ
That feels good.
เฮ้ย กู หลบหลบหลบ
ไปกันเลยน่ะ
เร็ว
อุ้ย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 
มีแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ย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 
มา เข้ามาเข้ามา
แม่งเลยใครอ้วก
โอ้เรียบร้อยกูว่าแล้ว ยิงแม่งหัวแตกเลย
<laughs> มันง่ายไปมันง่ายไป
You'll be okay, Hoff.
Much appreciated, Holly.
Mine.
เฮ้ย
มุกมุกเอานี่ไป
ไอเวนอ้วก
กูอีกแล้วนะ
อะไรพี่
อ่าให้ไปแล้วให้ไปแล้วไอ้ยายายา
อ๋อขอบคุณครับ ไอเวนอ้วก
A tough fight, but we made it through.
เดี๋ยวเข้ามาทางนี้ถูกปะเนี่ย โอเคเหมือนทางนี้เข้าไม่ได้ไปทางนั้นแล้วถูกแล้วไปทุกคน เดี๋ยวแวะแวะเก็บของก่อน มีของปะเนี่ย sniper ไม่ได้เล่น sniper แล้วเล่นสาย sup
ยิงยิงไอ้ตัวติดกำแพงให้ทีเด
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ได้ได้แป๊บนึง
I've received reports that a large number of tall boys are closing on your location.
Tall boy closing on your location ไหนอะ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถโรงเรียนก่อนแล้วกู
โอ้โหแม่งเลยวิ่งมาเต็มบ้านเลย
รถระเบิดเลยไหน เฮ้ย tall boy ตัวจับ โอ้เต็มเลยข้างนอกอะ เฮ้ยออกมาช่วยชี้ที
ไม่มีแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ปีนมาปีนจริงๆด้วยชิบหายโดดดิครับโดดดิครับรออะไรอ่ะ ปีนมา ตายได้แล้วตายได้แล้ว
แล้วมันไปอยู่ไกลคนอื่นเขาเลยวะเนี่ย
<laughs> วิ่งหนีมันมาดิ มันต้อนมาเรื่อยๆ
อ้าว safe room
โอเครอดแล้วเรา
Knew we could do it.
ปิดประตู โอเค ถึง ซี ดี อาร์ ปลอดภัย
เกือบไม่ปลอดภัย
ยิงยิงรถตำรวจกันมันเลยอ่ะ
อืมไม่รู้เลยคันไหนไม่คันไหนเยอะเหลือเกิน